เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่ช่อง Sikibidi TH โอ้ยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับผมโอ้โหบอกเลยนะครับว่าคอนเทนต์นี้ดีมากนะครับ มีน้องๆคนหนึ่งนะครับผมบอกว่าพี่ครับ สุ่ม ID ให้หน่อยครับ พี่ครับสุ่ม ID นี้ให้หน่อยครับ ผมขอให้พี่สุ่ม ID นี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ได้ครับโอเคสำหรับใครที่อยากให้ดูผมนะครับผมเล่นID ไหนสุ่ม ID ไหนก็เม้นบอกกันได้เลยนะครับวันนี้เราก็สมัครสมาชิกกันก่อนเลยนะครับผมมาไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเดี๋ยวทุกคนเบื่อกันก็สมัครสมาชิกกันก่อนเลย สำหรับใครที่อยากให้ผมสุ่ม ID ไหนนะครับ อยากแบบว่าเนี่ยสมมติพี่ครับเล่นอะไรจุ่ม ID เกมให้หน่อยครับพี่ครับID เกมให้หน่อยครับพี่ครับหาโค้ดมาเติมหรือเติมโค้ดให้ดูหน่อยครับ ได้ครับผมได้เลยนะครับ แค่เม้นไว้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ว่าอยากให้เราทำอะไรเดี๋ยวผมทำให้นะครับ เพราะว่าช่องนี้นะครับ มันเป็นช่องที่ตามใจคนดูอยู่แล้วนะครับโอ้ปักธงนี่แพงมากนะครับ ถ้าจะบอกพี่ครับสุ่มปักธงให้ดูหน่อยน้องต้องกดไลค์เยอะๆนะครับไอสัตว์ไม่รู้จะเอาตังค์ที่ไหนมาปักมาให้นะครับ มีปักธงใหม่นะครับ ก็คือปักธงไอสีทองทองใช่ไหมปักธงสีเนี้ยใช่อันนี้คือปักธงมาใหม่เนาะ ซึ่งผมไม่รู้ว่า หามาจากไหนนะครับ100 กว่าบาทนะครับ ก็เติมทีก็เติมทีละ100ครับในเว็บนี้ผมเติมทีละ100ตลอดแล้วก็แจกคนดูไปหมดเลย ไม่ได้เอาไปคงไม่ได้เอาไปขายอะไรเลยนะหัวบ้าวานเอ่ยกล้ามทองเอ่ยหรืออะไรก็ตามนะครับไอดีสักชายนี้59 บาทนะครับ แต่ว่าถ้ากล้ามทองเฉยๆใน49 บาทนะ ซึ่ง ถูกมากนะครับ มันถูกมากเลยโอเคเดี๋ยวเรามาเติมเงินก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอา True Money Wallet Gift นะครับผมมาใส่ในนี้นะ เผื่อใครที่แบบว่า สงสัยว่าเติมเกมยังไง เติมเงินยังไงเนี่ยก็จะเอา True Money Wallet Gift มาใส่ในนี้นะ ก็ทุกคนครับ ผมพูดเลยนะครับว่า ทุกคนสามารถ request ได้ request คือขอร้องนะครับ ขอผมได้นะครับว่าอยากให้ผมสุ่ม ID ไหนให้ หรืออยากให้ผมสุ่มเว็บไหนให้ดูหรือว่าพี่ผมไปเจอคลิปนี้มาน่ะ แล้วแบบว่า ผมไปเจอคลิปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้มาอะไรเงี้ย ทำไงดีครับ แบบว่ากลัวโดนโกงจังเลย พี่สุ่มให้ดูหน่อยได้ไหม ก็มาได้นะครับ ให้ผมลองสุ่มให้ดูได้ เป็นการ ทดลองแทนคนดูแล้วก็ผมก็ได้คอนเทนต์ได้คนติดตามด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นมันแฟร์มากสำหรับผม โอเค เดี๋ยวเราไปเติมเงินก่อนเลยเดี๋ยวมานะครับ โอเคครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่ หน้าเกมหน้าเว็บอีกแล้วนะครับ ก็ผมได้ทำงานเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะนี่ก็คือเงินเครดิตครับผมเติมไป100นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาล่า ID กล้ามทองให้ทุกคนดูนะครับกล้ามทองนี้ก็คือเป็น ID ที่ยอดฮิตเลยนะตอนนี้ของเหลือเยอะมากเพราะว่ากล้ามทองมันไม่ได้หายากขนาดนั้นแต่ว่ามันใส่แล้วหล่อนะครับแต่มันไม่ได้หายากขนาดนั้นแต่มันใส่แล้วดูดีมันใส่แล้วเท่ยิ่งแบบ match กับพวกหัวบาวัน match กับพวกอะไรเงี้ยคือเท่เลยเท่ดีมากเลยซึ่งผมเติมมา100แต่กล้ามทองมันราคา49 บาทเพราะฉะนั้นผมกดได้2รอบที่เรานะครับ100ได้2 ID 100ได้กล้ามทอง2 ID อ่ะใช่ ถ้าช่วงร้อยหน่อยอาจจะได้ ID เดียวมั้งแต่ว่าสำหรับผมนะ ทุกครั้งที่ผมสุ่มอ่ะ กด2ครั้งอ่ะผมได้2ครั้งตลอดเลยแล้วก็ไม่มีรอบไหนที่ผมกดไม่ได้ด้วยใช่เล่นทางเว็บนี้สำหรับใครที่อยากเล่นตามผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับแล้วก็ สำหรับน้องคนไหนที่สนใจ ID ไหนในเกมในเว็บนี้อยากให้ผมลองสุ่มให้ดูอยากให้ผมลองหาให้ดูว่าพี่ครับสุ่มแบบนี้ให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยก็เมนมาได้นะครับพูดคุยกันนะครับผมรับฟังทุกคนเลยนะครับอยากให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนอยากให้ผมไป สุ่ม ID แล้วก็ไปลงโซนฟรีสไตล์ไหมอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับคอมเมนต์มาเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพูดพร่ำทำเพลงแล้วเรา ไปเลยดีกว่านะครับโอเคครับยินดีต้อนรับในเกม Free Fire กันแล้วนะครับตอนนี้ผมได้ทำการเข้ามาอยู่ในหน้าเกมแล้วนะครับก็นี่เป็นกล้ามทองนะครับแล้วก็หัวขาวแล้วก็นี่ครับ ท่าทางต่างๆนี้คือมากมายก่ายกองเลยมีท่านู้นท่านี่มี skin ปืนอะไรมากมายที่เราเห็นกันประจำนะครับบอกเลยว่า ไม่อายเพื่อนแน่นอนครับแบบว่าใครที่แบบไม่มีตังค์ไม่มีอะไรนี้ก็คือไม่อายเพื่อนแน่นอนครับไม่ต้องเติมเป็นแสนอย่างเขาก็มีกล้ามทองมีนู่นมีนี่มี ID โหดๆไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับก็มันเป็นทางเลือกนะผมเข้าใจตอนเด็กๆนี่ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์เหมือนกันนะครับโตมาผมก็ยังไม่ค่อยมีตังค์อยู่เลยนะครับผมก็เลยต้องมาสุ่มเว็บอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าถ้าจะไปเติมเองครับ คือหมดเยอะแน่นะครับคือเอาง่ายๆนะผมพูดเลยนะว่าถ้าเติมเองเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนี้ดูดิครับผมกดเนี่ยถ้าอะไรให้ดูเนี่ย แบบคิดว่าต้องเติมเท่าไหร่ครับกว่าจะได้มาขนาดนี้ผมก็เลยบอกว่า แบบนี้ผมชอบแบบนี้มากกว่าชอบหาสุ่มอะไรอย่างนี้มากกว่าสำหรับใครที่อยากให้ผมสุ่มให้อยากให้สุ่มให้ดูหรือว่าอยากอะไรให้ผมสุ่มก็ได้เลยครับผมยินดีเลยนะครับผมแบบว่าน้องครับพี่ครับสุ่มอันนี้ให้ผมหน่อยได้ไหมครับสุ่มให้ดูหน่อยได้ไหมครับว่าอันนี้ได้หรือเปล่าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่อยากลองเล่นตามอย่างจริงที่ใต้คลิปนะครับบ๊ายบายครับ